เจริญธรรมเจริญสุขท่านสาธุชนคนไอทีที่รักทุกท่าน วันนี้ฝนฟ้าตก ตลอดทั้งวันทั้งคืน เมื่อเช้าเลยไม่ได้ออกบิณฑบาต เพราะว่า เข้าใจว่าให้คนไปดูแล้ว คือผู้คนก็ อาจจะมายากมาใส่บาตรลำบาก ก็เลยบอกว่าเอาไว้ ให้ฝนหยุดหรือไม่ก็วันที่ฝนไม่ตกแล้วค่อยมาไม่งั้นก็จะลำบากกับผู้ที่มาใส่บาตร มีเวลาที่ไม่ได้ไปบิณฑบาตก็มาทบทวน ถึงบทบาทและพฤติกรรมของตนว่า วันต่อๆไปจะทำอะไรหรือวันนี้กำลังจะต้องทำอะไรต่อไป ก็เลยหยิบปฏิทินขึ้นมาดูเพื่อจะดูวันว่าเราจะไปปลูกป่าได้เมื่อไหร่เพราะเหตุผลว่านี่ยังเป็นช่วงฤดูฝน แม้แต่อยู่ปลายๆใกล้ๆจะออกพรรษาก็ตามทีแต่ก็สามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้ ในขณะที่หยิบปฏิทินขึ้นมาก็ มันเกิดปิ๊งขึ้นมานึกถึงสิ่งที่ เป็นธรรมนองครองธรรมเป็นวิถีธรรมเป็นวิถีศีลสมาธิปัญญา เลย หยิบปากกาขึ้นมาเขียน สิ่งที่เตือนใจตัวเองเอาไว้ ก็ถือโอกาสมาอ่านให้พวกท่านทั้งหลายได้รับฟังรับทราบ ว่าภิกษุผู้ปฏิบัติในศีล จำเป็นจะต้องสำรวมสังวรระวัง พยายามเพียรพยายาม อย่างยิ่ง คือต้องไม่มองรูปหรืออย่ามองในรูป อย่าฟังเสียง อย่าดมกลิ่น อย่าริมรส อย่าสัมผัส อย่ามีอารมณ์ จิตจะได้ไม่อยู่ในอำนาจของอะไรอะไรและใครๆได้เลย ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่หมายถึงให้พวกเราผู้รักษาศีลไม่ต้องกินไม่ต้องดื่มไม่ต้องยืนไม่ต้องนอนหรือไม่ต้องทำกิจกรรมใดๆไม่ว่าคุณจะดูจะดมจะคลำจะกินจะดื่มหรือจะประเกิดอารมณ์ใดๆเนี่ยต้องสำรวมสังวรระวังจิต อย่าให้ตกเป็นทาสในสิ่งนั้นๆก็แล้วกัน แต่ดีที่สุด ที่คนโบราณก็ทำพระปิดทวารหรือปิดหูปิดตาไว้เพื่อต้องการสอนให้เราสำรวมสังวรระวังในศีล เพราะเมื่อใดที่ตาเราเห็นรูปมันก็เกิดจากสุประสาทะและเกิดวิญญาณประสาทรับรู้อารมณ์แล้วก็มาปรุงแต่งมันอาจจะทำให้เสียศีลผิดศีลได้เหมือนอย่างตัวอย่างที่เกิดขึ้นอยู่เนืองๆในความผิดพลาด ตัวอย่างในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นอยู่เนืองๆแล้วก็เขียนต่อมาว่า ภิกษุใดปรารถนาสมาธิ จะต้องปฏิบัติให้พ้นจากการครอบงำของสิ่งที่มา ทางตา ทางหูทางจมูก ทางลิ้นและทางกายและใจ ต้องปฏิบัติ ตนให้พ้นจากการครอบงำของสิ่งที่เข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและก็ทางใจ แล้วตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ของ กรรมฐานที่ตนทำอยู่ อย่างนี้จึงจะถือว่าเป็นผู้เข้าถึงองค์คุณสมาธิได้ อีกเรื่องหนึ่งก็เขียนต่อมาว่า ผู้ที่หรือภิกษุที่หรือผู้ต้องการปรารถนาปัญญา ต้องเพียรพยายามรับรู้ทุกสรรพสิ่ง ที่เข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นกายและใจอย่างแจ่มชัดเท่านั้นเท่าทันอย่างแจ่มชัดและเท่าทัน ตามความเป็นจริง อย่างเป็นผู้อยู่เหนือสิ่ง ทั้งหลาย อย่างเป็นผู้อยู่เหนือสิ่งที่ ถูกรู้ โดยไม่ตกเป็นทาส ไม่อยู่ในอำนาจของอารมณ์อะไรอะไร มีอิสระอยู่เหนือสิ่งอื่นใด ดุจดังหยดน้ำที่ไม่ติดอยู่บนใบบัว นี่คือผู้ที่ปรารถนาทางปัญญา สรุปรวมก็คือผู้รักษาศีลต้องสำรวมสังวรระวังตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นรับรสกายถูกต้องสัมผัส ผู้ต้องการสมาธิ ต้องสลัดตนให้หลุดจากเครื่องครอบงำทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วก็รักษาอารมณ์ให้หนึ่งเดียวอยู่กับกรรมฐานที่ตนกำลังกระทำหรือเจริญ ผู้ต้องการปัญญาต้องเรียนรู้ทุกอย่างที่เข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและก็จิตใจ อย่างเป็นผู้อยู่เหนือการเรียนรู้นั้น เหมือนประดุจดัง หยดน้ำที่ไม่ติดอยู่ในใบบัว ต้องมีอิสระในการเรียนรู้เรียกว่ารู้ทุกเรื่องอย่างแจ่มชัดตามความเป็นจริงจึงจะทำให้เรามีอิสระในการเรียนรู้แต่ถ้าเมื่อใดที่เรารู้ไม่แจ่มชัดไม่ตรงต่อความเป็นจริงเมื่อนั้นเราก็จะกลายเป็นผู้ตกเป็นทาสและอยู่ในการครอบงำได้ เหมือนดังวลีของพระมหาเถระรูปหนึ่งที่กล่าวว่า ชั่วชีวิตของการบวชแห่งเรา60 พรรษาไม่เคยรู้เลยว่าผู้หญิงสวยอย่างไรผู้ชายหล่อเช่นใด หญิงกับชายมีค่าเท่าเทียมกัน นั่นก็คือมีเกิดขึ้นในเบื้องต้นตั้งอยู่และแปรปรวนในท่ามกลางสุดท้ายก็แตกสลายในที่สุด แล้วท่านพระมหาเถระรูปนี้ก็เป็นพระอรหันต์ในที่สุด เจริญธรรม